เรามีหลากหลายนะคะจากตำบลบ้านดุงค่ะอำเภอเมืองนครพนมนะคะมีทั้งหมวกมีทั้งกระหยังและกระเป๋าค่ะเป็นเผ่าไทตาดสำหรับเป็นเผ่าที่เก้าของจังหวัดนครพนมค่ะเราจะมีดอกตาดเป็นสัญลักษณ์นะคะซึ่งเราใช้ในการที่จะประดับหน้าอกนะคะประดับ ผ้าสบายของเราเป็นเครื่องแต่งกายของไทตาดของเรานะคะ ทุกๆคนเราสามารถที่จะทำได้แล้วก็เราจำหน่ายไม่แพงค่ะห้าสิบบาทเท่านั้นนอกจากจะมีสินค้าเหล่านี้แล้วเราก็ยังมีสินค้าต่างๆด้วยนะคะในตำบลของเราเราได้นำมาจัดแสดงในวันนี้ก็เป็นกลุ่มสนุกค่ะ เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการวันนี้เรามีสินค้านี่เป็นเป็นสินค้าของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็สินค้าของคนพิการวันนี้ เราไม่ได้นำมาด้วยแต่ว่าจะมีจังหวัดอื่นนะคะที่นำมาซึ่งถ้าจัดแบบนี้แล้วผู้เฒ่าผู้แก่เรามีความสุขค่ะ สนุกสนานในการที่จะมาในการเต้นรำในการฟ้อนรำแล้วก็ได้ชมสินค้าต่างๆเป็นสินค้าที่ เป็นผลิตภัณฑ์ของผู้สูงอายุจริงๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะ นั่งไม่นุ่มนะคะเราเราเราก็มีไหม
อ่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จักระมะพร้าวเด้อค่ะ ของกลุ่มผู้สูงอายุบ้านโนนหอมค่ะบ้านโนนหอมก็มีมีข้างมีอ่าตุ๊กตา มีแจกันมีอ่าแก้วไหว้ค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็มีแคบหมูมีน้ำมะตูมมีมะตูมแห้งพร้อมจ้ะไปคัดกะลามะพร้าวมาซะก่อนค่ะว่าจะเอาแบบแบบนี้เราต้องหาขนาดเลยขนาดน้อยขนาดเหนือถ้าเอ็ดแก้วไหว้ก็ต้องหากะลามะพร้าวน้อยมากค่ะ แล้วค่อยแล้วค่อยมามาเจาะมาอ่าเอ็ดตามแบบค่ะ แล้วก็มาคัดเก่า คัดเก่าให้มันงามค่ะ แล้วก็ทาสแลกอันนี้ใช้ได้จริงค่ะ
ทุนเด้อค่ะเด้อ
ราคาต้นทุนนะคะ อันนี้ไม่ได้เอากำไรนะคะเนี่ย
นกตัวเยอะๆนี่ค่ะร้อยแปดสิบเด้อค่ะเด้อ
เอ อ
อันนี้ตุ๊กตาน่ารักเลยค่ะเด้อร้อยเดียวค่ะ
อันนี้นี่ข้างข้างกะลามะพร้าวนี่ร้อยเศร้านี่จ้ะ
ราคาจับต้องได้
นะคะ วันนี้เรานำเสนอสองแบบ ทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งสองแบบนี้เราได้คัดเลือกจากกรมกิจการผู้สูงอายุแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกกันเกราดอกกันเกราได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าทอฝันของกรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แต่กระเป๋าปิ๊กแป๊กนี่เป็นของชมรมคลังสมองเทศบาลเมืองนครพนม ได้รับคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบของจังหวัดนครพนม แล้วถูกคัดเลือกเป็น ผลิตภัณฑ์ของผู้สูงอายุหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะคะ รู้สึกว่ามีความภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากๆค่ะ ในการร่วมกลุ่มสนุกนี้
เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครพนมนะคะ เป็น ภาษาพื้นถิ่นเราเรียกว่าดอกมันปลานะคะ จะมีกลิ่นหอมเย็นนะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดดอกกันเกราแล้วก็ที่คาดผมนะคะ ซึ่งเราเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดผลิตเองแล้วก็จำหน่ายเอง มีสินค้าโชว์ที่ศูนย์สพอสโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม หนึ่งเก้า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มีสีธรรมชาติแล้วก็สีเป็นแฟนซีหลายแบบนะคะ ตอนนี้เราก็รังสรรค์ขึ้นมานะคะ มีสีสันเยอะนะคะ แบบนี้นะคะ สีม่วงวัน พระราชินีนะคะ แล้วก็สีฟ้านี่ วันแม่นะคะ ทางเฟซก็มีนะคะ เฟซของศูนย์สพอสแล้วก็เฟซของอรพินสว่างนะคะ ลงเฟซบุ๊กแล้วก็มีเพจด้วยนะคะ เพจดอกรักดอกกันเกรานะคะ นครพนมนะคะ ยินดีค่ะ
กลุ่มโรงเรียนสูงวัยไทยผาสุกและไทยกระเลิงอำเภอดอนตาลค่ะ จังหวัดมุกดาหารค่ะ เชิญแวะชมแล้วก็ไปเยี่ยมได้นะคะเด่นของเราก็จะเป็นผ้ามัดหมี่ค่ะ ซึ่งเรามีลายอัตลักษณ์ของอำเภอดอนตาลเรานะคะ ก็จะเป็นลายสามคำลำโขงค่ะชื่อลายนะคะสามคำลำโขงนะคะ ลายนี้ประกอบด้วยพญานาคนะคะ แล้วก็มีกองทองนะคะ กองโหระทึกนะคะ จาก สองพันห้าร้อย ปีนะคะ แล้วก็จะมีต้นตาลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอดอนตาลเรานะคะ ความภาคภูมิใจของอำเภอดอนตาลนะคะ ที่มีผ้าเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเราเองค่ะ ตอนนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารก็ส่งเสริมให้หน่วยงานราชการนะคะ ให้สวมใส่นะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ซึ่งจะมีต้นตาลนะคะ แล้วก็โหระทึก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะคะ ซึ่งอยู่ริมน้ำโขงก็จะมีพญานาคเนาะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะค่ะ อันนี้คือลายสามคำลำโขงค่ะ ของอำเภอดอนตาลค่ะ
เสื้อที่สวยมาก
จากสารมาเอง
จากสารมาเองค่ะ